สวัสดีครับอย่าลืมเข้าสู่ช่อง The Penguin World นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น map Sled Obby นั่นเอง yippee แล้วทำไมตัวมันเดินสไลด์อย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นแบบที่ผมก็เห็นมาเหมือนเดิมนะคะทุกคน มันขึ้นมา ใช่ เดี๋ยวมาลองเล่นกันเลยทุกคน แต่ผมสงสัย มันมีท่าเดิน เอ้ย มันมีท่ากระโดด แต่ท่าเดินทำไมมันสไลด์ สงสัยจะเป็นแบบแนวชื่อ map Sled Obby อ่า กดไลค์เกม ถ้าเกิดนายสะดุดโอ้โหทุกคน ไปทางไหนดี เอ้ย ทางตรงกลางมี อ่า เหรียญสีแดง ไปทางกลางดีกว่า กดเสกใช่ไหม ใช่ นั่งน่ะ โอ้โห นี่ไง ไปทุกคน นี่ นี่ไงเพนกวิน ขี่ sled น้ำแข็ง เออไม่ โอ้ไม่ ทุกคนอะไรล่ะ ผมต้อง ว้าว เริ่มมาก็ร่วงเลย โอเค เดี๋ยวมานึง วีอ่ะรอบนี้ใจเย็นๆ ค่อยๆไป มัน มันลื่น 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 อ่ะพุ่งขึ้นมาหน่อยอ่ะเบรก เบรก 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 เออ เหรียญสีแดง เหรียญแดง เออ เอามา เอาไปสายไหนมาก็มันไปจบที่เดียวกันนี่นะ โอเค ตรงนี้ต้องเบรก ไม่ ไม่ ต้องเดินหน้าดิ อ้าไปเลย ฮึบ โอเค ฮึบ ตรงไป ตรงไป เงี้ย เก็บเหรียญแล้วเก็บเหรียญไม่เกิดใหม่ด้วยนะ นี่เนี่ย ไปทางนี้ดีกว่า โอเค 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 เบรกก่อน เบรกก่อน ฮึบ เลี้ยวคดเคี้ยว ทางนี้คดเคี้ยวหน่อยๆ เป็นงู ไป ตรงนี้มีแบบเนิน อึ๊บ อึ๊บ โอเค เบรก โอ้โห อันนี้แบบสไลด์ โห โอเค อันนี้ เบรก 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 อันนี้ต้องเบรกไหม ไม่ต้อง อุ้ย ไม่มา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 ถอยกลับมาก่อน เลี้ยวขวา โอเค เออขึ้นไปไม่ได้ หรือว่าต้องแกว่งไปอย่างนี้เรื่อยๆ แกว่งอย่างนี้เปล่า เออ ขึ้นไป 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 ขึ้นไปถึงอีก โอเค ไปเลย วี เย่ โอเค เดี๋ยวนะ โอ้โห จุดที่ฉุดอยู่ตรงไหนเนี่ย ตรงนั้นไง ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ ไปต่อ มี โอ้โห มีหลายด่านไอ้เนี่ย อันนี้ผมยังอยู่ beginner อยู่เลย แบบ jump dip sled on a sled blast pad โห ดูจากชื่อแล้วก็แบบ โอ้โห นี่ ไปเรื่องนะ หมุนหมุนหมุนไป ตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว อุ้ย อย่าร่วง อย่าร่วงนะ อย่าร่วง ห้ามร่วงไปดันขาด โอเคไปเลย ตรงนี้เดี๋ยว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 จุด save อยู่นี่ และต้องทำอะไร โอ้มามามาไม่อู้ เก็บเหรียญเก็บเหรียญสีแดงอันนี้ อ๋อมีที่กั้นแต่ถ้าเกิดพุ่งมาเร็วเกินมันก็จะอันนี้นะนี่นี่ไงนี่ไงอย่าได้โปรด checkpoint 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 เย่ เย่ผม checkpoint แล้วไปไปต่อ อันนี้ต้องเอาไปให้ตรงๆใช่ไหม เดี๋ยวรอเล็งก่อน เล็งจากนั้นก็ไปเลยวิ ได้เหรียญไหมได้เหรียญด้วยโอเค อันนี้บีมีกำแพงกั้นไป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  แมนแมน ตอนนี้ก็เอาให้ตรงลุยโอ้โห ถึงหนึ่งพันเหรียญไปตามครบหนึ่งพันแล้วทุกคน โอ้ยปิดตรงนี้ไป วีบ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ แล้วก็สไลด์ลงไปโอ้ยโอ้ยมันเริ่มเบี้ยวๆทำไมมันกระแทกบ่อยจังเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ อ่า โอ้ไม่นะ อย่าบอกเราต้องไปขับใหม่เอ้ยทุกคนโอ้โหใช้นี้เก็บก็เดินเก็บก็ไม่ได้ อะไร ในระหว่างนี้ก็ขับถอยหลัง ใช่ ขับถอยหลังเออดีมากเลยตะกี้สไลด์ยังไงก็ไม่รู้หน้ากระแทกโอ้ยแล้วมาหาอะไรตอนนี้ แล้วก็ต้องชาร์จไปนี่นะ เอ้ย เออขึ้นไปหน่อย พุ่งไป เออ วิ่โอ้ โอเค ตรงไปเอ้ยความเร็วจะเยอะเกินไปปะ โอเคโอเค ส่วนตัวนี้ เอ่อพุ่งลงไปเลยไหมไปเลยแล้วกันวีโอเคโอ้อย่าลอยอย่างนั้นดิ เออไปไปไป เออต้องไปอุ้ยกระแทกแบบอะไรก็ไม่รู้โอ้ยมันก็ เฮ้ย จะตายไหมเนี่ย หยุดก็ใจเย็นแน่ตะแกตายตรงเนี้ยอย่าเพิ่งนะ เฮ้บ นี่แน่ไปตรงๆนั่นแล้วทำไมมันสะบัดสะบัดทำไมสะบัดทำไมเพิ่งอยู่ด่านสองเองนะ ตรงไป เฮ้ยอย่า อย่า ตรงไป อึบ อึบตรงไป โอเคตอนนี้มีแบบมันล็อกให้เราเล็งตรงๆดีมาก สงสัย มันกลัวพวกเราเบี้ยว อืมมันก็คงจะเบี้ยวแหละ อืม โอ้ยมันคว่ำเนี่ยมันคว่ำเส้นชัยอยู่ด้านหน้า เฮ้ ไม่ว่าจะเล่นนานเท่าไหนมันก็ยังเดินสไลด์เหมือนเดิมกรุณามาแก้ด้วย แล้วตะกี้นี่คือลวก <laughs> เพื่อน โอ้ no แล้วสไลด์ของเพื่อนยังไม่หายไปเลย โอ้ แล้วก็ผมเพิ่งรู้ สไลด์มันระเบิดได้ เหรอ สวยแล้ว แล้วผมนั้นมาติดด่านนี้กับอ่าอีกคนไง โอ้โห อย่าไปทำสไลด์ติดตรงนั้นนะเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> เพื่อน <laughs> ไปไปไป โอเคตรงไปเลยโอ้ยเพื่อนจะกลับมาทำไมโอ้ <laughs> นี่ ตรงมาเลย โอ้ยตรงตรงสิตรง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 ใจเย็นไม่กดเร่งละ กดเร่งแล้วเดี๋ยวร่วง อันนี้แหละ ตรงนี้ต้องใจเย็นหน่อย ฮึบ เดี๋ยว มันเบี้ยวอย่าโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยอย่าอย่าที่กันอันนี้ที่กันก็แค่นิดเดียว โอ้ยไม่น่าเบรกเลย เดี๋ยวนะ ขึ้นไปใหม่ให้ได้ โอ้ย เย่ขึ้นมาได้ละ ต่อไปไปตรงนี้ เสร็จแล้วจะมีที่ล็อกใช่ไหม ให้เราไปตรงๆนั่นไง ตรงตรงนี้แหละที่ตะเกียร่วงอ่ะ ไม่น่าแต่ดูเลย นี่เพิ่งด่านสองเองโอ้ย อีกละ สิ้นหวังสุดๆ อึ๊บอุ้ยเขาไม่โดนระเบิดอ่ะ เล่นมาเป็นครึ่งชั่วโมงยังไม่ผ่านเลย เนี่ยสภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันจะเล่นผ่านยังไง ทุกคนจำได้ไหมแคชเชียร์ตอนนี้เขาผ่านไปแล้วว้า เนี่ยอีกคนหนึ่งเขาผ่านไปแล้วมิสเตอร์โบโบส่วนผมยังไม่ผ่านเลย เงี้ย มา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 ไม่เกือบร่วงทุกคนขึ้นไปให้ได้ ขึ้นไปให้ได้ ขึ้นไป ไม่ คือ ผมคิดไอเดียหนึ่งออกทุกคน ถ้าเกิดว่ายังขึ้นไปไม่ได้ ฮิฮิ ในเมื่อมันไม่ผ่านสักที เออ ไม่ต้องใช้แล้วสลงสเลด เย่จะผ่านไหม ยี่ปี้ผ่านใช่ไหมทำไมไม่นับว่าผ่านนะ เอ้าไม่เห็นนับเลยว่าผ่าน เฮ้ย เราต้องผ่านสิ ไม่ทุกคนมันกันโกง <laughs> มันกันผมโกง ไม่ คือคลิปเนี้ยมันตอนเนี้ยมันยาวแปดนาทีแต่ในความจริง เกือบจะชั่วโมงแล้ว ด่านสองนี่มันก็แบบอะไรไปไหน คือมัน มันไม่ผ่านสักทีอ่ะทุกคน นี่คือแปดนาทีในคลิปแต่ในชีวิตจริงนี่คือจะแปดสิบนาที โอ้ย เนี่ยอะไรของมัน หงุดหงิดกับมันมากเลย และอย่างหนึ่งนะผมก็หงุดหงิดเวลามีคนมาอยู่ด่านเดียวกับผมเนี่ย เนี่ย Skibidi อย่าคิดนะอุ้ยเกือบ <sighs> ตั้งใจเล่นแบบ ตรงไว้ช้าๆ ตรงเนี้ย เนี่ยมันก็ไม่ผ่านอันเนี้ยมันก็มาหมุนติดตรงนี้อีก Skibidi ขอให้มัน <laughs> อันนี้เฮ้อเออนั่นแหละ โอ้ยเจ๊ก็มาอีกดูแต่ละอัน โอ้ เนี่ยไอตรงเนี้ยมันก็แค่ทีเนี่ยก็แบบ อะไรก็ล้มอยู่ได้ เออชอบคว่ำอ่ะบางทีก็แบบต้องขับถอยหลังบ้าง จะลำบากอะไรขนาดนั้นเนี่ยแล้วมันก็มาอย่างเงี้ย <coughs> ออกไป โอ้ยทุกคน ผมแบบ นึงนะ เจ๊อย่ามาแย่งอย่าไปเลยไป อยู่ด่านนี้มานานแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้ว อุตส่าห์ไปหาอะไรกินแก้หงุดหงิด ก็ยังไม่หาย เพราะมันก็กลับมาหงุดหงิดอีกรอบนึงนี่ไง แล้วเนี่ยมันมาอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยและมันเป็นแบบทางอย่างนี้ไง เนี่ยแล้วมันก็ โอ้ย เบื่อมัน ไปเลยนะขอให้มันร่วงทุกคนขอให้มันร่วง <laughs> เออนั่นแหละคว่ำไปเออแล้วผมจะรีบไปทำไมเนี่ย โอ๊ย ผมต้องรีบกลับไปเกิดแล้วก็ไปเซก่อนมันให้ได้ และรถคันนี้ต้องเป็นของผมไว้ไม่ต้องมาด้วย ไม่ให้มา เฮ้ย เย่ ปลอดภัยจากมันแล้วล่ะ มันน่าจะมาไม่ถึงผมหรอก มั้งนะ เจ้าสกิบิดี้นั่นน่ะ ฮึบ โอ้ยเนี่ยเนี่ยทุกคนคือมัน เนี่ยเป็นที่มันพัดผ่านหลายแล้วก็เพราะอย่างนั้นแหละหางไปเกี่ยวตรงนั้นแล้วก็ตีลังกาเลยหรือไง ฮะ มันจะอะไรขนาดนั้น แล้วไอ้นี่ก็อะไรอีกเนี่ยอย่านี่ของเรา สไลด์ของเราสไลด์เรา ไม่ต้องเออ โอเค ฮึบ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เฮ้ยเฮ้ยเย่ผ่านสักทีทุกคน โอ้ผ่านแล้วใช่ไหม โอ้ อยู่มาตั้งนาน โอ้โห แล้วผมก็ต้องมาเจอกับไอ้ Skibidi โอ้โห เดี๋ยวนะ ไปทางไหนต่อ คิดว่าผมจะเล่นด่านสามใช่ไหม ใช่ ผมจะเล่น <laughs> เล่นมาเป็นครึ่งชั่วโมงไปด่านสอง มันก็ไม่ดู ไม่น่าพูดเลย ไม่น่ามองเลย โอเค ต้องมองทางด้วย เงียบเสกรถมาใหม่ โอเค ตรงไปตรงไป เงียบเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยและไม่มีขอบไม่มีทางกั้น โอ้ย สวยละ โอ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อย อันนี้มันเป็นแบบ เดี๋ยวนะ โอ้โห แล้วมันก็ เกาะเดี๋ยวนะ เออเลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆค่ะ ดีไง Skibidi หลบไปในนี้นะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป <laughs> ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปทุกคน เดี๋ยวนิดหน่อย ค่อยๆเลี้ยว เย้ ตรงนี้เนิน โอ้ย ไม่ ตรงนี้เนินลง ระวังหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวไปชนกับ Skibidi เข้ามา จะเป็นเรื่อง เฮิบ ลงไปหน่อย โอเคโอเคพอพอพอ เฮิบ โอ้ย เบรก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  แล้วก็อย่าเลี้ยวเยอะ ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป นี่คือแบบด่านสามคือด่านความใจเย็น อย่าล่วงนะ อย่าล่วง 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 อย่าโลกด้วย มาถึงเรา มาถึงผมนะ อ่า ไม่มีขอบกั้นสักนิดเดียว คือต้องแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Skibidi เกือบไปละ โอเค โห ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงลมหน่อยนะคะทุกคน อ่า ขออภัยด้วย อ่า จะถอยมันทำไม จะถอยมันไหม slow โอเค อ่า ขอให้ช้าๆ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปชนเขาขึ้นมา ทุกคนไม่ให้เลือกระหว่างทางยากกับทางง่าย ทางยากนี่จะได้เหรียญสีแดงสองอันเลย แต่ทางง่ายนี่จะได้ได้แต่เหรียญสีเหลือง โอ้ยแล้วผมก็ต้อง slow ไง slow แล้วไม่ยอมไปล่ะ ก็เลือกทางไปสิ จะไปทางไหน โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ย อย่านะ อย่านั้นเกินอ่า มันจะไป easy แหละ โอ้โห ทุกคนลองดูทาง hard hard แล้ว โอ้โห เป็นแบบแท่งกลมอย่างนั้น ไม่รอดแน่ ไป easy ดีกว่า ทุกคนตรงนี้เป็นน้ำแข็งลื่น น้ำแข็งลื่น โอ้ย ดีนะมันไม่ใช่แบบรถรางที่มันจะเป็นล้อๆ ถ้าเกิดตกไปล้อหนึ่งนี่คือร่วงเลย แต่เนี้ยเป็นแบบนี้อะตะกี้ด้านหลังตกลงไป แต่ว่ามันก็ยังเกาะได้อยู่ มันเป็นแท่งๆ โอเค ขวาหน่อย เก็บเหรียญ หิวตัง ได้วิธีควบคุมแล้ว เลี้ยวอย่างเดียว ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ก็แค่เบรกแล้วก็คอยอันนั้น เสร็จแล้วก็ เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเอา ไม่ ด้านหน้าใกล้ผ่านแล้ว ผ่าน เส้นชัยอยู่ด้านหน้า ถ้าล่วงตรงนี้ ผมออกเกม ผมไม่เล่น อย่านะ ลงไปลงไป ถ้ามีรูเยอะจัง Skibidi ก็รีบสิ ทำอะไรอยู่ Skibidi หายทุกคน ยังอยู่ยังอยู่เขาขยับอยู่ Skibidi ไปเร็วดิ ไปเร็วๆ แล้วเขาจะถอยกลับมาทำไมอ่ะ สงสัยเขา เขาตั้งใจจะขวางปะเนี่ย ออกไป เขาไม่ไปสักที ทุกคน Skibidi Skibidi ทุกคนลองดูดิ ถ้าเกิดไปทางนั้นได้เหรียญสามเหรียญนะ แต่ว่าแบบ <laughs> ทรมานขนาดไหนอ่ะ เป็นแท่งๆ แล้ว Skibidi ไม่ไปสักทีอ่ะ อ่ะ come on อ่า โอเค เราไม่รู้ โอเค ทุกคนผมไม่รู้ ฮึบ ฮึบ เบรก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  อ่า นั่นเองนะ ต้องรอจนกว่าจะหายไปปะ มามาไม่ ถอยก่อน Skibidi เย้ ผ่านไปกับเขาแล้ว เย้ โอเคครับทุกคน วันนี้ครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยครับ บางทีอาจจะมาเล่นต่อก็ได้นะ แต่ดูความยากด่านต่อไปสิ โอ้โห ผมตายแน่เลย ก็อันนี้ขอตัวลาก่อนแล้วครับ บาย